ครับ สวัสดีครับผม
อ่ะครับ
ครับพบกับร้านฟ้าบีบีกันอีกแล้วนะครับ กับเราเช่นเคยสองคนนะครับต้อมต้อมตุ๊ด
ตุ๊ดไม่เอาแล้ว
เอาไม่เอาแล้ว <laughs> ลืมไปนานแล้วชื่อนี้เลยโหลยโหลยเท่านี้โหลยครับ
เปลี่ยนแล้ว อ่ะ โดย
วันนี้พบกับรุ่นอะไรโหลย รุ่นอะไรเนี่ยที่เรากลัว
อะไรพี่
เอ เอ พี ศูนย์หนึ่ง
เอ เอ พี
ดำมีทรายเห็นเปล่า
มีลำมีทราย
มีลำมีลำไม่มีลำไม่ใช่มีดำมีดำ
มีดำ
เออสีดำมาเนี่ยสีทราย
ดำ อ่าสีดำสีทราย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
อ่าดูให้ดูกล่องก่อนของยี่ห้ออ่าอ่านภาษาอังกฤษให้ลูกค้าดูดิ
พูด
อุ้ยอย่าร้องดิอย่าร้องดิ Action Army
Action Army อ่า
เออแน่นอนของอะไรไต้หวันนี่ของ Make in ไต้หวันนะครับโอเค ตัวนี้ เป็นไง detail มาให้ลูกค้าดูหน่อย
ดูงานหน่อยดิเออดูงานหน่อยสองตัวดิสีดำด้วยช่วยกันถือ
อ่าเดี๋ยวเรา ให้ดูก่อน อ่าให้ดูชัดๆเลยนะครับ
อ่า
อันนี้สามารถยิง auto ได้นะหลอย
นี่ ครับพี่ตัวนี้ยิง auto ได้
อ่าศูนย์เป็นสีอะไร
อ่า ศูนย์เป็นสีเขียว
อ่าแล้วข้างหน้าข้างหน้าศูนย์หน้าสีอะไร
เขียว ข้างข้างหน้าเป็นสีส้ม
อ่าสีส้มนะ
ส้ม
อ่าตัวนี้ blowback ได้
อ่า blowback
blowback ได้ใช่ไหม
ครับ
ปรับ auto ได้
ปรับ auto ได้เหมือนกัน
เออมึงทำตามกูทำไม
อ่า
โอเคปรับ auto ได้ด้านหลังตรงนี้ อันนี้ใช้อะไรร่วมมาก๊อกได้เลย ฮะ
ครับพี่
ใส่ร่วมมาก๊อกพวก แม็กเนี่ยแม็กใช้ก็ก๊อกได้ก๊อก ดับเบิลยูอี
ใช่
ไต้หวันเนี่ยครับใช้ได้นะครับใช้ก๊อกแม็กของอะไรก๊อกไซส์อะไรไซส์อะไร สิบเจ็ดสิบเก้า
สิบเจ็ดสิบเก้า สิบเจ็ด
กูถามมึงว่าสิบเจ็ดหรือสิบเก้า
สิบเจ็ดพี่สิบเจ็ด
โอเค เยี่ยมเยี่ยมมึงจะพูดตามกูทุกคำสิโอ้โหพูดตามกูอย่างเดียวเลย
ไอ้สิบสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เออสายสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดอ่ะ
อ่า สิบเจ็ด
เอออันนี้ safe safe อยู่นี่ครับ safe นี่ safe อยู่นี่ครับนี่ออกแบบมาตัวนี้ตัวแขวนสไลด์อ่ะเฮียสไลด์อยู่นี่ด้วยนี่แขวนสไลด์ค้างสไลด์ได้
อ๋อ
จุดเด่นของมันก็คือคือทรงมันนี่แหละ ใช่ไหมทรงมันนี่แหละสวยไหมสวยไหม
สวย
หัวเราะเฮียอะไร
สวยสวย
สวยไหม
สวยพี่
เออสวยไหมมันแต่งอะไรได้บ้างใส่อะไรบ้าง
ตัวนี้มันใส่แม็กยาวได้ อ่ะ
มาแม็กยาวอ่าแม็กยาวเป็นไง
นี่นี่ใส่แม็กยาวได้
อ่าแม็กยาวอ่าไหนใส่ลูกค้าดูดิ อ่าโอเค
นี่ใส่แม็กยาว
ใส่อะไรได้อีก
แล้วก็ใส่เก็บเสียงอ่ะ
อ่าถอดนี่นะครับถอดออก
ถอดออกก่อน
อ่าถอดออกก่อน
อ๋อเก็บเสียงเออเงียบเงียบ
อืมเล่นอะไรของเขา อืมเล่นเล่นอะไร
จริงด้วย
เล่นเล่นเขาหน่อยอ่าเก็บเสียง
อ่ะ
ใส่ได้เลยไม่ต้องมีอะแดปเตอร์
อ่าไป โอเค โอ้หล่อยังหล่อยัง
โอ้ย
เราถามว่าหล่อยังล่ะ
รอแล้วนี่
อ่า
โอเคแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
นี่
อ่าเท่ว่ะ
อ่า
อ่าโอเคนี่ถ่ายให้ดูมันตรงมั้งวะเนี่ย
ไม่ตรงพี่ผมว่าไม่ไม่ตรง
เป็นเกลียวน่ะ
ดูโอเคอะไรต่อแล้วลองยิงเลยดีกว่ามั้ง
เอาเดี๋ยวนะ เอา
ตรงมั้งวะเนี่ยเอาตรงแล้วตรงแล้วนี่ตรงแล้วเมื่อกี้ไม่ตรง นี่ตรงแล้ว กูก็หมุนอย่างเดียวเลยพี่ผายโอเคสวยไหมครับเนี่ยชุดนี้นะครับเก็บเสียงก็อันนี้หกนิ้วนะครับประมาณหกร้อยบาทนะครับแม็กยาวก็ตัวนี้ประมาณของไต้หวัน ดับเบิลยู อี ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมใครจะแต่งแบบนี้ จัดเลยนะครับส่วนตัวปืน ส่วนตัวปืนตัวปืนราคาเท่าไหร่พี่โหลยเท่าไหร่พี่โหลยปกติเราทำโปรไว้เท่าไหร่โปรโปรแรกอะจำได้ไหม
ประมาณสามพันกว่าบาทนี่แหละพี่
สามพันสอง
สามพันสองครับ
อ่าแล้ววันนี้วันนี้พี่ฟ้าให้มาทำเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่นะ
ทำราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่ดี
เอา
เท่าไหร่ละเอาว่าไปเอาเอาให้หมดอะ
เอา มาถามผมทำไม
เอาขายให้หมดเอากี่เท่าไหร่ สองพันเก้านะครับ
สองพันเก้าร้อยบาทอ่า
อ่าสองพันเก้าร้อยนะครับตัวนี้
ลด ลดลงแล้ว
ลดเลยสามร้อยบาทนะครับสำหรับหลังคลิปนี้ไปนะครับมาเอาได้เลย
อ่าลดเลย
สองพันเก้าร้อย เหลืออยู่ประมาณหมื่นกว่าตัว
โอ้
หยอกหยอก
ถ้าหมื่นกว่าตัวนี่เยอะอยู่นะ
ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับมาเอาได้เลยลดราคาให้มีทั้งสองสีนะครับอ่ะโหลยลองยิงให้ลูกค้าดูหน่อยใส่กับเสียงลองเลย
อ่า เหลือไม่เยอะ เอาใส่ก็ใส่อ่ะ
เอาเลยอ่ะ
ใส่เก็บเสียงมันจะเป็นยังไงก่อนดีกว่า
อ่าฟังเสียงเก็บเสียงก่อนอ่ะยิงเก็บเสียงดิ
ลองตัวนี้ก่อนเนาะ เซฟอยู่พี่ เอา
เฮ้ยเงียบขึ้นว่ะ
ความแรงมันเท่าไหร่
เอาพร้อมกันเลยไหม
ความแรงมันเท่าไหร่
ความแรงก่อนความแรงถ้าใส่เก็บเสียงมันจะเพิ่มไหมหรือว่ามันจะเท่ากัน ลองดูลองดู เท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ
เฮ้ย
สาม
สามร้อย
นี่ครับสามร้อยหกสิบสามนะครับสักทีดิที
อ่ะ
เพื่อความเพื่อความ
ฟุกเปล่าฟุกเปล่า
สามร้อยหกสิบเอ็ดอ่ะ
สามร้อยหกสิบเอ็ดนะครับนี่ใส่เก็บเสียงนะโอเค
โอเค ไม่ใส่ละ
ลองลองตัวไม่ใส่ดิ ลองดูไงว่าใส่กับไม่ใส่มันแรงต่างกันเปล่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่าวอีก
โน่
โอ้ยไม่
เฮ้ยอีกทีดิอีก
ใช่ดิ
โดนขอบโดน
ทีดิ
ไม่ใช่ดิตัวนี้
ขอบครับ
สามร้อยห้าสิบเจ็ดเอา
สามร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับก็ไม่ใส่กับใส่แทบแทบไม่
ไม่ต่างมากไม่ต่างกัน
อ่ะ
ต่างอยู่แล้วไอทีอะ
ประมาณนี้แหละ
แต่เสียงมันไอ้นี่เก็บกว่า
อ่าแต่เสียงดัง
เงียบกว่าหน่อย
เท่าเดิมพี่
เท่าเดิมนะสามร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมแสดงว่าแรงพอกันแต่เสียงต่างกันอ่ะลองยิง
พอกัน อ่าเสียงตัวนี้จะเงียบกว่า
อ่าลองยิง <laughs> เป็นคู่เหรอ
เอาทั้งสองเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาโต้ล่ะ
เออตัวนี้สามารถยิงออโต้ได้นะครับลืมลืม
ปรับก่อน เดินไป
ลืม <laughs> ลืมไป อ่าปรับได้นะครับ
เอาพร้อมกันเลยไหม
เอาเลยเอาเลยและแล้วแต่โหลยสบายใจอ่ะ
อ่า
เอาเลยอ่ะ
พร้อมกันเลยนะ
เออครับตาเล่นนะจ๊ะ
ๆเอ้า
เอาเลยนะจ๊ะ
อืม
อุ้ย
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 อ่าหมดพร้อมกันเลยนะใส่ลูกพอดีเลย
บอกไป
<laughs> โอเค
อืม
หมดเลยนะจ๊ะ
นะครับ
ทางซ้ายจะเป็นแบบนี้
หมดค้างสไลด์
<laughs> อ่าค้างสไลด์ไม่กลับบ้านนะครับก็เคลียร์สไลด์ตรงไหน
อย่าสไลด์
มันได้สองสองฝั่งเลยนะ
ตรงนี้อ่าไล่ทั้งสองฝั่งพี่
เออมือซ้ายก็เคลียร์ได้มือขวาก็เคลียร์ได้
ได้ทั้งสองฝั่งไม่ใช่ว่าไล่
ได้ ได้ทั้งสองฝั่ง
อย่าหันมาทางกูสิอ่าโอเคนี่นะครับก็
อ้าว
แหวงแหวง
เคลียร์ได้ทางฝั่งนี้มือซ้ายก็เคลียร์ได้นะครับ safe ได้นะครับผมโอเค ราคา สองพันเก้า
สองพันเก้าเองนะ
อ่าสองพันเก้าโอเคครับสนใจมัน
อ่า
นะ
มาที่ไหน สนใจไปที่ไหนแล้วร้านฟ้าบีบีกัน
พี่ก็ปล่อยปล่อยมันบ้าง
ร้านฟ้าบีบีกันครับนี่
อ่าห้าเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ
ครับ
โอเคร้านสีฟ้าแบบนี้นะครับมาได้เลย แล้วก็ราคาบอกราคาได้เลยนะ สองพันเก้าร้อย พี่ผมดูจาก YouTube มา
อ่า
สองคน โอเคนะครับก็ฝากช่องของเราด้วยฟ้าบีบีกันทอยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับพี่ ถ้าไม่งั้นนะ เดี๋ยวเราจะพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะที่เราทำโชว์แบบนี้นะครับก็
อ่า ใช่
Facebook เหมือนเดิม F A H B B กันสอบถามข้อมูลอะไรนั้นได้เลยสั่งซื้อในนั้นก็ได้นะครับโอนเก็บเงินปลายทาง
อ่า
ได้หมดนะครับ
ได้หมดเลย
โอเค Line แอดก็ฟ้าบีบีกันนะครับก็เหมือนกันเลยสั่งในนั้นได้เลยสอบถามในนั้นได้ทุกอย่างมีหมดนะครับ Shopee กับ Lazada นะครับก็นะครับก็สั่งซื้อในนั้นได้เหมือนกันนะครับมีเครดิตมีอะไร ทุกอย่างนะครับโอเค
อ่ะ
เฮ้ยวันนี้มันหล่อเว้ย ทำสีผมมาเหรอ
ทำสีผมมาใหม่สีออกอยากออกสีน้ำตาลหน่อย
เอาง่ายว่าสีเหลือจากเมียจบ
นี่ว่าพี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดดิไม่ได้
เออ เอาละ เฮ้ย กูว่ามันมันไอ้นี่ไปหน่อยนะเว้ยกู
พูดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่เอา
จัดนะ
มันเป๋ไปหน่อยผมมันเป๋
เฮ้ยมันเป๋มาหน่อยแล้ว
เฮ้ย
ไปหน่อย
พี่
โอเคไป
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมครับตอนนี้จะถี่หน่อยนะครับก็ช่วงนี้ก็ว่างฮะเอาง่ายๆ
โอเคครับ หมดแล้ว อ่า
ว่างเงียบ
มากมาก
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ